ตั้ง เนี่ยออกกำลังกายไงก็เดินไม่ได้เออแล้วทำแบบเนี้ย สามครั้ง เดี๋ยวพ่อจะกลับบ้านเดินไม่ไหวไง เอาท่าตั้งนะท่านั้น ขอให้ทำไม่งั้นจะเดินไม่ได้เข้าใจป่ะ เออ
เฮ้ย
ลองดูไหนลองทำเองให้เราเตะเองได้
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
เอาออกแรงหน่อยก็
ขี้โกงคุณโกงผมมันโกง
ออกแรงหน่อยเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย ไหวไหม
จริงมันลูกกระสุนลูกกระสุน โอ้
อ่าลองทำเองนี่ยกเองเนี่ยยกยกแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยเองอ่ะ
เก็บลูกกระสุน
ทำเอง ยกแบบเนี้ย แบบนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละให้เขาให้เขาทำไปนั้นแหละ
ไม่ได้
ไหนยกเอง
ไอ้งง
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องให้เขายกให้เขาแกว่งไปนั้นแหละหมอเขาอ่า
เออยกแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออ
แต่ที่แบบเรียกกันอยู่นั่นแหละ
หมอว่าให้เขาแกว่งอย่างนั้นแหละ
หมอเขาว่าเดี๋ยวพ่อจะเดินไม่ได้ฮะเนี่ยทำแบบเนี้ย
เวลา
เพราะหมอเขาพูดอยู่ว่าตอนนี้ขาเขาลีบมาก
เออเขาจะเดินไม่ได้อยู่เอาพอไหวอ่ะอย่าอย่าอยู่นิ่งเลยเออเอาให้พอเหนื่อยพอ
เรียบร้อยได้เล่นลูกกระสุนเร็ว ตรงนี้ไม่น่าระเบิด
เนี่ยถ้ากูอยู่คนเดียวแล้วกูก็ไม่ได้ไง
เออกลับบ้านได้ถ้าทำได้กลับบ้านได้เลย
ฮะ อะไร อะไร
เดินได้แต่อย่าร้องกลับบ้านนะอย่าร้องกลับบ้าน
หมอยังไม่ให้กลับเลยกลับอะไรปากห้อยอยู่นั่นนะ ว่าจะกลับอะไรอะปากอะห้อยอยู่ปากล่างนะปากห้อยใบยาต้อยอยู่นั่นนะ มึงเห็นไหมมึงสังเกตเห็นปากเขาไหม
รู้แกปากแกนั่นอยู่
เออปากเขาห้อยอยู่ปกติปากเขาเป็นแบบนั้นที่ไหนอะ
ว่าไป ลุก
ชวนมันบอกหนึ่งนอนเป็นเพื่อนพ่อหน่อย
เอาว่าไปลุกกลับบ้าน
บอกว่าให้ชวนมานอนเป็นเพื่อน
ลุกกลับบ้านดีกว่าไป ไม่อยู่แล้วเบื่อโรงพยาบาลไปไหมไปบ้านไป
อยู่ตรงนี้ไม่ดีกว่าเลยไม่ดีหรอกพ่อ
ไม่ดีหรอกคนเขาไม่ได้นอนเลยไปบ้านดีกว่ามีแอร์ด้วย
เออ ไม่สงสารหนูเลยอยากจะนอนที่นี่อีก
บอกให้กลับบ้านเลย เอาไปโต๊ะกับข้าวโน่นเลย
น้องนึงอย่าเพิ่งลงคลิปสิ
เหยียบไปพี่ต้น
ฮะ
อยากให้เสร็จแต่อยากให้ได้ยิน
ไม่ไปเหยียบ
เอาไปโต๊ะกับข้าวนั่นแหละ
ไม่เหยียบเลยเหยียบไปตรงนั้นนะ
ขโมยของหัวได้เลยว่า
ความหน้าละพ่อไหวป่ะ
ได้นั่นแหละเหยียบพี่ต้นเดี๋ยว
เฮ้ยมันมันติดอะไรวะพ่อ
เดี๋ยว
ติดล้อเล็กติดล้อติดล้อเล็ก
เฮ้ย อ๋อติดล้อเล็กอะ
ไหน โอ้ อ๋อ ร้องโอ้เลย
ไม่ต้องโอ้
ติดล้อเล็กอะเอารอตรงนี้แหละ
ยังมีเวลาโอ้ยังมีเวลาโอ้เยอะ
ดูสภาพ ทำไมพันนั้นล่ะ ทำไมพันนั้นน่ะ ฮะ ทำไมไม่นั่นเลยโอ้พ่อเขานั่นนะดูจากสภาพแล้วเขาซีดนะ
กินกินอาหารเร็ว
เออเขาซีดอ่ะเขาผอเขาเหลืองอ่ะ
มันไม่ได้มัน มันไม่ได้กินทางปากมันก็วันนี้
เออเขาซีดอ่ะอืม เอาไปโต๊ะกับข้าวโน่นเลย
น้องนึงอย่าเพิ่งลงคลิปสิ
เหยียบไปพี่ต้น
ฮะ
อยากให้เสร็จแต่อยากให้ได้ยิน
ไม่ไปเหยียบ
เอาไปโต๊ะกับข้าวนั่นแหละ
ไม่เหยียบเลยเหยียบไปตรงนั้นนะ
ขโมยของหัวได้เลยว่า
ความหน้าละพ่อไหวป่ะ
ได้นั่นแหละเหยียบพี่ต้นเดี๋ยว
เฮ้ยมันมันติดอะไรวะพ่อ
เดี๋ยว
ติดล้อเล็กติดล้อติดล้อเล็ก
เฮ้ย
โอ้ยเยอะ
ดูสภาพ ทำไมพันนั้นล่ะ ทำไมพันนั้นน่ะ ฮะ ทำไมไม่นั่นเลยโอ้พ่อเขานั่นนะดูจากสภาพแล้วเขาซีดนะ
กินกินอาหารเหลว
เออเขาซีดอ่ะเขาผอเขาเหลืองอ่ะ
มันไม่ได้มัน มันไม่ได้กินทางปากมันก็ไม่เนี่ย
เออเขาซีดอ่ะอืม ตอนนี้ทำไงแม่ก็ตกเนี่ยคิดไม่ออกเนี่ย
อ่ะช่วยกันนึกที่จะทำยังไงดีคะเนี่ย
คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ไม่มึงต้องเข้าใจนะหนึ่งเตียงอะถ้ามันมาเนี่ยมันเต็มเลยนะแล้วประตูข้างหลังมันออกไม่ได้เลยนะมันจะขวางไง
กัน เขานอนข้างเนี่ยกลัวก็พลิกหล่นเวลาไม่มีคนเห็นเลยกลัวปุ๊บลงมายุ่งเลย ทำยังไงเออคิดไม่ออก แล้วก็จะมัดยังไงเนี่ยไม่ให้เขาดึงสายอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
อ่ะดูดิไม่ไปล้าง
เออใช่แล้ว
เอาเตียงมากั้นไว้ก่อนกันตก หลับหลับปุ๋ย หลับปุ๋ยหลับปุ๋ย
เอาเอาออกไปลูก
แล้วดูไฟฉายเพิ่มความเร็ว
ตอนนี้ทำไงแม่ก็ตกเนี่ยคิดไม่ออกเนี่ย
ช่วยกันนึกที่จะทำยังไงดีคะเนี่ย
คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ไม่มึงต้องเข้าใจนะหนึ่งเตียงอะถ้ามันมาเนี่ยมันเต็มเลยนะแล้วประตูข้างหลังมันออกไม่ได้เลยนะมันจะขวางไง
กัน เขานอนข้างเนี่ยกลัวก็พลิกหล่นเวลาไม่มีคนเห็นเลยกลัวตุ๊บลงมายุ่งเลย ทำยังไงเออคิดไม่ออก แล้วก็จะมัดยังไงเนี่ยไม่ให้เขาดึงสายอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
ดูดิไม่ไปล้าง
เออใช่แล้ว
เอาเตียงมากั้นไว้ก่อนกันตก หลับหลับปุ๋ย หลับปุ๋ยหลับปุ๋ย
เอาเอาออกไปลูก
แล้วดูไฟฉายเพิ่มความเร็ว
ตกลงว่าจะหายไหมเนี่ยดูดูดูมัดไว้ไม่แกดึงสาย แกะใหญ่เลยฮ่าฮ่า ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยดึงแกะเชือกได้แล้วก็ดึงดึงสายที่จมูกออกด้วย เออเออ ตื่นแล้วไงเมื่อกี้นอนไป เกือบครึ่งชั่วโมงกว่า อันนี้เดี๋ยวแกะออกแกะออกแล้วก็ไปดึงสายที่จมูก ก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> พูดไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะแกแกหลงหลงไงไม่รู้ เอาเอาเข้าไปเอาเอา เอาใช้ความสามารถด้วยเนี่ยเอา แกะเข้า เดี๋ยวก็ได้เพราะเอาแกะเข้า ลุกไหวเหรอ พอกินไม่ได้นี่จะทำยังไง
ดูด
กินไม่ได้นี่จะทำยังไง
โอโซนช้อนสั้นแม่แม่คันนิ้วโซน
ที่นี่มันไม่มีไอ้นี่ไงไอ้
ไม่ได้ต้องกินอย่ามาไม่เอาแล้วอยู่ยังไงไม่กินอะไรเลยอะ
ที่ ที่พิง ที่พิงอะผมต้องให้เขาพิงตัวผมนะ
ช้อนสั้นช้อนสั้นหนึ่งครั้ง
เขาหมดแรง กินไม่ได้รู้ป่ะรู้ตัวเปล่าว่ากินไม่ได้ รู้ไหม เนี่ยจะไออยู่นะนะกินอะไรไอ้นี่อ้วกอะ รู้ตัวไหมกินไม่ได้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าเขาอ้วกอะเขากินแล้วเขาสำลัก
เออสำลักอะระบบไอ้เนี่ยระบบกลืนไม่ทำงานอะระบบกลืนไม่ทำงาน
อ้าวทีละหน่อยอยู่ยังไงไม่กินอะไรเลยอะจะมันอยู่ไม่ได้หรอก ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะยังไม่ได้ครึ่งของครึ่งเลยด้วย
แล้วไปดึงสายทำไมรู้ตัวไหมว่าตัวเองดึงสายออกอะ ฮะว่า <laughs> เหมือนเด็กอะไม่รู้เรื่องกูจะทำ
เอากินเรื่อยๆให้ได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
แกแกกลืนดังเอื้อกเลยผมได้ยินแต่ว่าพอเอื้อกลืนแล้วเหมือนระบบมัน มันสำลักอะเหมือนกับมันมันจะไม่ลงอะ
เจ็บปากจะถูกปาก
ปากแตก
แล้ว
แล้วไม่ถูกได้ยังไงเช็ดปากให้อะ
เฮ้ย
โอโซนมาคิดหยิบขวดน้ำเปล่านี่ให้แม่หน่อยดิลูก
มันสำลักอะระบบมันสำลัก
โซน
ตัวเองเดินไม่ได้แล้วรู้ไหม รู้ป่ะ รู้ไหมว่าตัวเองเดินไม่ได้อีกแล้ว หรือจะเดินไหว
ไม่ได้แล้ว
เออรู้ใช่ป่ะว่าตัวเองเดินไม่ได้อะ <laughs> เออตัวเองเดินไม่ได้แล้วจะขี้อะไรก็ใส่แพมเพิร์สเดี๋ยวเช็ดเอา จะอยู่ไหมเนี่ยถ้าอยู่ต้องกินนะ
อืม
กินเยอะๆถ้าไม่กินนี่ตายนะ
อ่ะอีกคำหนึ่ง
เอาเอาแบบไหน นะ
อืม
กินนะกินเยอะๆ
อืม
จะอยู่อะถ้าไม่อยู่ก็ไม่ต้องกินแล้ว
พอเอง
อิ่ม เอออิ่ม
ไม่พอหรอกยังไม่ได้ครึ่งเลยต้องคืนให้ได้ยัง
<laughs> ลองอีกที่บ้านไม่มีที่พิงไงอยู่ที่โรงพยาบาลเตียงมันพับได้อะ ใช่ป่ะเนี่ยเวลาเขาเขาทิ้งตัวหาผมเต็มที่เลยไง บททิ้งตัวรับกูก็รับอะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูไปจัดการเล่ายาแล้วเขากินไม่กี่คำแล้วกินยาแล้วจะยังไงกูปวดหัว
เออก็ทิ้งตัวเต็มที่เลยอยู่ที่บ้านมันไม่มีที่นั่นไง มันไม่มีที่ที่พิงไง
เอ้ย
ยังไง ยังไง
เอ้ย
เหนื่อยดิ ฮะกินแค่นี้ยังเหนื่อยเลย ถ้าไม่กินนี่ตายนะ
เอ้ย
ตายป่ะ
เลย
จะอยู่หรือจะตาย
ตายเลยพอดี
พอดี พ่อกินไม่ได้นี่พ่อจะตายเอาไปในสิบห้าวันเนี่ยรู้ป่ะเนี่ยนะ ผมไม่ได้แช่งนะแต่ผมพูด <laughs> ผมพูดว่าผมดูพ่ออยู่เนี่ย เอาพ่อดึงสายออกมันกินไม่ได้เข้าใจป่ะ พ่อไม่กินน่ะกลืนไม่ลงอ่ะกลืนไออาหารเหลวไม่ลงมันจะแย่เอามันจะตายเอา ถ้าไม่กินตายนะ
อืม
อ่ะรู้นะ ผมไม่ได้ว่านะผมไม่ได้แช่งนะแต่ผมพูดกับคุยให้ฟังก่อนไง เออหมอเขาแย่แล้วพ่อดึงออกอ่ะ เออเสียงว่าอือว่ะ ยาก็
อ่า
กินยา
อ่า
เสียงนังเอื้อก <laughs> เสียงนังเอื้อกเลยเนี่ย ใกล้ๆผมได้ยินดังเอื้อกอะ เอื้อกเลยไหวไหมเอาคืนครับ
อ่า
อ่าน้ำเปล่ารักป้า
ได้ อ่า
แล้วอยู่จะอยู่ยังไงว่ากิน น้ำมันช้อนป้อนสิบคำไปนั้นนะแล้วเขาไม่ยอมกินเลย
แล้วก็บอกแล้วไง กูไม่กินกูตายนะ มึงได้ยินเขาพูดเปล่า ก็อยากเห็นแสงตะวันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย พ่อบอกว่าพากูไปดูแดดหน่อย กูอยากเห็นแดดด้วย รู้ตัวเหมือนกันเด็ อ่าคืนยังคืนให้หมด
อืม
อ่าหมดยัง
เออ
โอ้ยลุกไม่ได้แล้ว ทับกูเต็มตัวไม่ได้แล้วพิงเต็มที่เลยเจ๊ อืม พ่อรู้ตัวไหมว่าพ่อไม่กินนี่พ่อจะตายภายในสิบห้าวันนะฮะ
อ่า
รู้นะ
อ่า
ผมไม่ได้แช่งนะ
อ่า
แต่พ่อก็ไม่กินพ่อจะตายไปสิบห้าวันนะเขาคุยรู้เรื่องนะครับ ฟังให้ดีนะลูกๆ ใช่ไหม
อ่า
เออได้ยินกันป่ะเนี่ยฮะ ไปกูจะขี้บอกจะไปไหนแล้วมันร้องไห้อยู่ ก็พ่อบอกแล้วพ่อไม่กินน่ะมันก็รู้ตัวว่าพ่อไม่กินน่ะ เออ พ่อก็รู้ตัวเหมือนกันคนอื่นเขาก็รู้เหมือนกันมันร้องไห้อยู่ว่าพ่อไม่ยอมกินนั่นน่ะ พ่อก็รู้ใช่ป่ะว่าพ่อไม่กินจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เออเนี่ยได้ยินไหมน่ะผมไม่ได้ยินนะเออแต่ว่า อยากเห็นอยากเห็นแสงตะวันไหมอย่าพาไป
อ่า
จะอื้อเหรอนอนไหมนอนอื้อนะ
อ่า
เดี๋ยวผมลากเข้าโอเค ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ไหนวะ นอนแล้วอ่ะขี้นะแต่แข่งได้แล้วไม่ใช่พ่อเก่งอยู่วะ เขาจะอื้อเดี๋ยวให้เขาตะแคงนะ โอ้ตัวหนักเหมือนกันเราลากไปลากมาหรือผมไม่ค่อยมีแรงไหมนะเพิ่งตื่น
เว้ย
เขาไอเพราะว่าไอ้ ไอ้ที่กินเข้าไปเมื่อกี้มันเหมือนกับมันไม่ลงเข้าไปในท้องเลยมันยังค้างๆอยู่แถวแถวลิ้นปี่ บึกบักบึกบักก็ได้ยินเสียงอะ คือฟาดคือฟาดไม่รู้เสียงอะไร เหมือนไม่ลงมาในท้อง บอกกินไม่ได้นะ เอาแบบตรงๆนะถ้าเขากินไม่ได้อะเตรียมใจกันไว้มั่งเร็วๆนี้นะเขาบอกแล้วเขากินไม่ได้กูเหนื่อย เออตามนั้นแหละ แต่บอกเวลาไม่ได้หรอกของพวกนี้แต่เร็วๆเนี้ย เขาเหนื่อยก็บอก
ไม่รู้ว่าตายได้ยังหรอ
ตายยัง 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 กินข้าวได้ยัง
น่า
หนาวกินข้าวได้ยังเห็นกำไรบอกกินข้าวเองได้แล้วกินข้าวเยอะๆน่าถ้าจะอยู่อ่ะ
นะ
กินข้าวเยอะๆเออกินข้าวต้มอ่ะ กินข้าวต้มเยอะๆแต่ว่า ขยันกินง่ะข้าวต้มอ่ะ เห็นกำไรบอก กินข้าวได้แล้วไม่มีปัญหา อาการไม่น่าเป็นห่วง วันที่เจ็ด พายุเข้าบางสะพานนะคืนนี้ โอเค วันนี้ไม่น่ามีอะไร ฝนมันตกเยอะแกหนาวเฉยๆอืม กินข้าวได้แล้วแต่ว่า ก็ยังดีกว่า เมื่อวานก่อนมันก่อนแย่เลย อ๋อกูใส่ปุ๊บกูนึกถึงอะไรรู้ป่ะ กูนึกถึงล่อเป้านักมวย <laughs> เหมือนมึงก็เห็นล่อเป้านักมวยป่ะ อ๋อไม่ให้พ่อออกกำลังกายอ่ะวันเนี้ย ล่อเป้านักมวย โอ้อันเบลอเลยอ่ะ ผม เขา อุ้มเขานั่งกินข้าวเองได้ เออเอา นั่งได้ใช่ไหมหกโมงเย็นกินข้าวเอง อ่ะกินนะ
ห้าโมง
หกโมงแล้ว
โอ้
อ่าหกโมงแล้วดีขึ้นเยอะ กินกัน
มันมันมันยังไม่หิวอะไรอยู่ก็
มันไม่หิวก็เพราะไม่ได้มันเดี๋ยวจะได้เวลากินยา
กินก็ไม่ได้กิน
เออ กินนะ ได้เวลากินยา ดีกว่าเดิมเยอะต้องนั่งเฝ้าเดี๋ยวหน้าคว่ำไง เคี้ยวตุยตุยอยู่นี่อ่าดูนะดูแต่วงตักข้าวกินเองนะฟวบฟวบฟวบ ไหมตักข้าวกินเองแต่มือแกสั่นหน่อยหกหกหน่อย <laughs> นั่งเฝ้าก่อน เออ กินข้าวกี่โมงไม่รู้หลอกแกหกโมงเย็นน่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวกินยา
กินทั้งวันไม่เขาต้องกินทั้ง
เดี๋ยวกินยาต่อไง
ต้องกินทั้งวันเพราะว่าเขาให้เขากินเรื่อย
เออเคี้ยวแล้วนี่เคี้ยวตุยตุยเลย มีฟันป่ะ มีฟันไหม นะมีฟันไหมนั่นนะเคี้ยวข้าวอะนะ มีฟันป่ะ มีฟันไหมเคี้ยวข้าวอะนะ <laughs> ดูดดูดอ่ะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง
อิ่มแล้ว
อ่าจะอิ่มแล้วว่ะห้าคำเองจะอิ่มแล้ว
ๆอ้าว อ้าวเนี่ยแพงกินซะ อืม
เอา
เนี่ยเห็นไหมไม่เหม็นแล้วหอม
เอา ถ่ายเดี๋ยว กูถ่ายไปหรือเปล่าวะเนี่ยเอาไอ้จีบายเอา เป็นขี้เป็นเยี่ยว
เออ
เออ
หอมเลยแต่ว่า
ล้างหน้าล้างหน้าบ้วนปาก
แต่ในห้องยังเหม็นอยู่นะ
เหม็นอยู่ที่มันอยู่ในที่นอนนั่นแหละมันเหม็นอยู่ในที่นอนนั่นแหละ
นี่แหละเขาต้องมาย้ายมาอยู่ห้องเนี้ยถึงจะโอเคที่สุดมันมันระบายไง
มันเหม็นแบบ
มันเหม็นอืม
ห้องห้องมันอบเยี่ยวอบขี้อ่ะ
ใช่มันไม่มีรูอากาศเหมือนอย่างนี้มันไม่ถ่ายเทไงเขาต้องมาอยู่ห้องนี้แล้ว
เออ
เมตร
เอา เอาล้างหน้าเสร็จยังเอาเช็ดตัว แล้วแล้ว ยังไงเดี๋ยว
เช็ดตัวแล้วก็
เอาเอาผ้าขนหนูอยู่ไหนเอาผ้าขนหนูมา พอกินไม่ได้นี่จะทำยังไง
ดูด
กินไม่ได้นี่ทำยังไง
โอโซนช้อนสั้นไหมแม่คันนิ้วโซน
ที่นี่มันไม่มีไอ้นี่ไงไอ้
ไม่ได้ต้องกินอย่ามาไม่เอาแล้วอยู่ยังไงไม่กินอะไรเลยอะ
ที่ ที่พิง ที่พิงอะผมต้องให้เขาพิงตัวผมนะ
ช้อนสั้นช้อนสั้นหนึ่งครั้ง
เขาหมดแรง
อ้าวทีละหน่อยอยู่ยังไงไม่กินอะไรเลยอะจะมันอยู่ไม่ได้หรอก เอากินเรื่อยๆให้ได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
แกแกกลืนดังเอื้อกเลยผมได้ยินแต่ว่าพอ ระบบมัน มันสำลักอะเหมือนกับมันมันจะไม่ลงอะ รู้ไหมว่าตัวเองเดินไม่ได้อีกแล้ว หรือจะเดินไหว
ไม่ได้แล้ว
เออรู้ใช่ป่ะว่าตัวเองเดินไม่ได้อะ ที่บ้านไม่มีที่พิงไงอยู่ที่โรงพยาบาลเตียงมันพับได้อะ ยังไง
อ่า
เหนื่อยดิ ฮะกินแค่นี้ยังเหนื่อยเลย ถ้าไม่กินนี่ตายเลย
อ่า
ตายป่ะ
เลย
จะอยู่หรือจะตาย
ตายเลยพอดี
พอดี พ่อกินไม่ได้นี่พ่อจะตายเอาไปในสิบห้าวันเนี่ยรู้ป่ะเนี่ยนะ ผมไม่ได้แช่งนะแต่ผมพูด <laughs> ผมพูดว่าผมดูพ่ออยู่เนี่ย พอพ่อดึงสายออกมันกินไม่ได้เข้าใจป่ะ พ่อไม่กินน่ะกลืนไม่ลงอ่ะกลืนไออาหารเหลวไม่ลงมันจะแย่เอามันจะตายเอา ถ้าไม่กินตายนะ
อืม
อ่ะรู้นะผมไม่ได้ว่านะผมไม่ได้แช่งนะแต่ผมพูดกับคุยให้ฟังก่อนไง ยา
อ่า
เสียงดังเอื้อก <laughs> เสียงดังเอื้อกเลยเนี่ย
แล้วอยู่จะอยู่ยังไงว่ากิน น้ำมันช้อนป้อนสิบคำไปนั้นนะแล้วเขาไม่ยอมกินเลย
ก็บอกแล้วไง กูไม่กินกูตายนะ มึงได้ยินเขาพูดเปล่า เขาอยากเห็นแสงตะวันเป็นงานสุดท้ายแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย พ่อบอกว่าพากูไปดูแดดหน่อย พ่อรู้ตัวไหมว่าพ่อไม่กินนี่พ่อจะตายภายในสิบห้าวันนะฮะ
อ่า
รู้นะ
อ่า
ผมไม่ได้แช่งนะ
อ่า
แต่พ่อก็ไม่กินพ่อจะตายไปสิบห้าวันนะเขาคุยรู้เรื่องนะครับ ฟังให้ดีนะลูกๆ ใช่ไหม
อ่า
เออได้ยินกันป่ะเนี่ยฮะ พ่อก็รู้ตัวเหมือนกันคนอื่นเขาก็รู้เหมือนกันมันร้องไห้อยู่ว่าพ่อไม่ยอมกินนั่นแหละ พ่อก็รู้ใช่ป่ะว่าพ่อไม่กินจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เออเนี่ยได้ยินไหมน่ะผมไม่ได้ยินนะเออแต่ว่า